สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาฟังเสียงเจ้า Honda Steed หกร้อย กันนะครับ คันนี้เป็นผลงานล่าสุดของร้าน ESUS4 จะแต่งแนว Bobber แต่ว่าได้แรงบันดาลใจจาก Fat Boy ซึ่งเราจะมีครอบล้อหน้าล้อหลังและหัวไกด์นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากชุดหน้านะครับ เอาเป็นข้างล่างก่อนนะ เป็นครอบล้อขอบ สิบห้า เป็นอลูมิเนียม powder coat สีดำเงานะครับ เป็นงานสร้าง ยางฟันเลื่อยขอบ สิบห้า ยางในยางนอก เราเบิกใหม่เหมือนกันนะครับ เบิกใหม่หมดมือหนึ่งปี สองพันยี่สิบ ขอบ สิบห้า นะครับ กระทะซี่ลวดดุมเราเป็นงาน powder coat สีดำเงาทั้งวงนะครับ ถ้าถอดนี้จะเห็น กระบอกโช้คหน้าซ้ายขวาเรา powder coat สีดำเงารถ รถทั้งคันนะครับ เราจะเราจะยกเครื่องลงแล้วแยกชิ้นส่วนอะไรที่ powder coat ได้เราจะ powder coat หมดนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เจ็ด นิ้ว มีไฟ daylight นะครับ แล้วก็สร้างหัวไกด์ขึ้นมาให้ได้ลมแบบ Fat Boy อ่า นี่นะครับ จะได้ลมนิดนึงครับ <laughs> แฮนด์ปีกนกนะครับ ของแต่งเราจะเบิกใหม่ทั้งคันทุกคันร้านที่อ่าทุกคันที่ร้านแต่งนะครับ ของแต่งจะเบิกใหม่หมดนะครับ ปั๊มเบรกเบิกใหม่เหมือนกันอ่าเป็นสีดำซ้ายขวานะครับกับมือคลัตช์อ่าแล้วก็ปลอกแฮนด์แต่ง ซี เอ็น ซี พร้อมไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ของเอกเยียเป็นแบรนด์ทางร้านนะครับ วัดโวลต์แบตเตอรี่ของโคโซ่หัวหัวโช้คเป็นหัวโช้คแต่งเป็นอลูมิเนียม สีดำแผงคอบนล่าง powder coat ประกับสวิตช์ powder coat สีดำเงาซ้ายขวา ครอบคอจะเป็นงานสร้างนะครับทำทำสี powder coat สีดำเงาอ่าหม้อน้ำนะครับ อันนี้ครอบหม้อน้ำอ่าไม่ใช่ครอบหม้อน้ำครับแผงคอปิดมันจะมีฝาวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้ครับหม้อน้ำอยู่ข้างล่างโทษทีครับ อันนี้จะเป็นครอบหม้อน้ำนะครับ ครอบหม้อน้ำเป็นงาน powder coat สีดำเงา ไฟเลี้ยวจะเป็นงาน custom แอล อี ดี ซึ่งให้ได้ลมวินเทจแล้วเลนจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าไฟจะออกสีส้ม สวยมากครับ หลังๆทางร้านเราจะใส่ไฟแต่งอะไรพวกนี้ให้หมดทุกคันแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงของแต่งจัดเต็มนะครับ อ่า ขาเบรก อ่าไม่ใช่ขาขาเบรกเป็นงาน powder coat อะไหล่ต่างๆ powder coat นะครับ ตัวเหยียบแป้นเหยียบเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ของแต่งแบบฮาร์เลย์กองตัวใหญ่ของแต่งแบบฮาร์เลย์นะครับ ตัวใหญ่ พร้อมอ่าแป้นที่รับกองเป็นงานสร้าง powder coat สีดำเงา ซึ่งเรายังใช้คาบูเดิมอยู่นะครับ แต่เราเล่นเป็นกองแต่งเอา ฝาเครื่อง ฝาคลัตช์อ่าฝาวาล์ว powder coat สีดำเงา ตัวเครื่องเราทำเป็นสีดำกันความร้อนปกตินะครับ ท่อจะเป็นสองออกสองเป็นสแตนงานเป็นงานสแตนเลส powder coat สีดำเงานะครับ ฝาข้างจะเป็นลายเส้น ให้ได้ลมแบบญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานสร้างพร้อมทำสีดูเค เฟรมสวิงอาร์มเรา powder coat หมดนะครับ อ่าที่ปิดเบาะเป็นงานสร้าง powder coat สีดำเงา พร้อมเบาะสปริง เป็นงานปั๊มงานนอกนะครับ สปริง powder coat สีดำเงา ไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวหน้าสี่ดวงเหมือนกันหมดนะครับ สวิงอาร์ม powder coat ครอบล้อนี่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ อ่าเรามาทำ powder coat สีดำเงา เป็นของแต่งจากญี่ปุ่น บังโคลนหลังเป็นงานสร้างนะครับ ทำสีบังโคลนทำสีดูเคขายึดทำเป็น powder coat สีดำเงา ซึ่งทางเราออกแบบมาเพื่อให้รองรับคนซ้อนได้นะครับ แต่ว่า คนซ้อนจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ แนะนำขี่ใกล้ไปใกล้ๆกินข้าวปากซอยนี้โอเคครับ ไม่แนะถ้าขี่ทางไกลถ้าทนไหวก็ได้อยู่ครับ ไฟท้าย ไฟท้ายแต่งพร้อมป้ายข้างนะครับ จะให้เป็นเลนดำหมดเลย แต่ว่าตัวไฟจะเป็นสีแดงให้เข้ากับไฟเลี้ยวนะครับ บังโซ่ powder coat สีดำเงา โซ่สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเราเบิกใหม่มือหนึ่งหมดนะครับ สวิงอาร์ม powder coat ฝาข้างเหมือนกัน แผ่นชาร์จตรงรุ่นของญี่ปุ่นนะครับ ฝาสเตอร์ ฝาจานไฟ ฝาวาล์วสี powder coat สีดำเงา ขาตั้งแล้วก็ powder coat เหมือนกัน อ่า หัวเกียร์เป็นงาน เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เข้ากันกับพักที่เหยียบ เป็นงานสร้าง อ่า ไม่ใช่งานสร้างครับ เป็นของแต่งของฮาร์เลย์ครับ สวิตช์กุญแจเราเบิกใหม่เหมือนกัน เบิกใหม่มือหนึ่ง ฝาอัดก๊อก แล้วก็ตัวปิดนี่นะครับ ทำสีดำใช้สีฮาร์เลย์พ่น ไมล์ดิจิตอลนะครับ พร้อมครอบไมล์แต่ง ใบดิจิตอลก็จะบอกสถานะไฟเกียร์ว่าง ไฟสูง แล้วก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ จาน จานดิสหน้า powder coat สีดำเงา ปั๊มเบรกใช้สีฮาร์เลย์พ่นนะครับ จะสีออกสากๆเหมือนเม็ดทราย เป็นสีพ่นเครื่องฮาร์เลย์ ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเราเบิกใหม่มือหนึ่งหมด ไม่ต้องห่วงนะครับ ของแต่งหลักๆ เรายังย้ำเสมอว่าเราจะเบิกใหม่หมด เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวไว้อ้าววัดโอนตัวนี้เป็นสีฟ้า เปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟหน้าไว้นะครับ กดสตาร์ท เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ้ลกันนะครับ รายละเอียดของแต่งเดี๋ยวชมใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางผมจะลงให้